สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง RUAYDEE CHANNEL ค่ะสำหรับคลิปนี้ช่อง RUAYDEE CHANNEL มีนะคะเลขอั้นเลขดังของอาจารย์วิกมาฝากค่ะงวดวันที่ 16 สิงหานี้ค่ะนะคะสำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์ให้มาเป็นรูด 4 นะคะท่านไหนชอบก็รีบนะจัดได้เลยสำหรับสายรูดนะคะอาจารย์ให้ตัวเน้นมานะคะชุดเน้น 2 ตัวนะคะมี 4 5 2 6 3 7 4 2 4 8 1 2 นะคะสำหรับชุดกันนะคะเลขกันก็จะมี 8 9 7 8 นะคะ60 นะคะอันนี้คือเลขกันของอาจารย์วิกค่ะงวดวันที่ 16 สิงหา 2563 นั่นเองค่ะชอบตัวไหนก็จัดกันได้เลยอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะมาต่อกันที่ชุด 3 ตัวกันบ้างนะคะสำหรับเลขชุด 3 ตัวงวดวันที่ 16 สิงหา 2563 อาจารย์ให้มาทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันนะคะมีนะคะ 408 190 246 578 308 นะคะอันนี้คือนะคะชุด 3 ตัวเน้นๆของอาจารย์วิกนะคะสำหรับใครที่ติดตามนะคะเลขเด็ดเลขดังของอาจารย์วิกชื่นชอบผลงานนะคะของอาจารย์วิกก็จัดกันได้เลยนะคะทั้งตรงและโต๊ดจ้านะคะงวดนี้ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนค่ะจบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ